สวัสดีค่ะ วันนี้มายังอยู่ในจังหวัดนะคะ เพราะว่าเป็นจังหวัดบ้านเกิดพี่อ้อยเนาะ วันนี้จะมาพูดถึง เรื่อง บึงพระราม หลายๆคน พี่อ้อยไม่แน่ใจ นะคะว่า ทุกวันนี้ แต่จริงๆแล้วเขาก็ยังเรียกบึงพระรามอยู่นะคะ บึงพระรามอยู่เนาะ เพราะตรงนี้นะ เพราะว่า ตรงบึงพระรามเนี่ยก็จะเป็น สมัยก่อนเนี่ย จะเป็นสวนสาธารณะ หรือจะเป็นเขต ที่ เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจของ ในรั้วในวังหรือเปล่า พี่อ้อยไม่แน่ใจเนาะ เพราะว่า ตรงนั้นน่ะจะเป็นเขต วังโบราณนะคะ วังโบราณเนาะ ตรงนั้นจะมีวัด พระมหาธาตุ วัดหลวงพ่อมงคลบพิตร ตรงนั้นจะเป็นเมืองโบราณนะคะ ในละแวกนั้นเนาะ แล้วก็อันที่น่ากลัว ที่พี่อ้อย ไปได้ยิน หรือว่าไปคุยกับคนที่นั่นมา ก็เรื่องของในบึงเนาะ เรื่องของในบึง ข้างในนะคะ พี่อ้อยตอนเด็กๆ พี่อ้อยชอบเข้าไป จะเข้าไป วันเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าตอนเด็กๆเนาะ ก็จะไปกับเพื่อนๆ แล้วก็ ข้างในนะคะ ก็จะมีพระอยู่ เขาเรียกอะไรเนาะ เดี๋ยว ทุกวันนี้ที่มีอยู่ที่สุพรรณบุรีเนาะ ที่มีช้างถวาย อ้อย แล้วก็ลิงถวายกล้วยเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยนึกชื่อไม่ออก <laughs> พี่อ้อยลืมขอโทษนะคะ ตรงนั้นน่ะ พี่อ้อยชอบไปแล้วก็ไปนั่งเล่นเนาะ นั่งเล่น นั่งเล่น แล้วก็ชอบไปเดินตรงสะพานที่จะข้ามไปตรงนาฬิกากลางแม่น้ำ ตรงนั้นเขาจะเป็นไม่ใช่แม่น้ำ เขาจะเป็นบึงใหญ่ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นเกาะอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีนาฬิกาอันใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวนี้ไม่เหลือแล้วนะคะ เขาออกไปแล้วเนาะ จะมีนาฬิกาอันใหญ่เลย ซึ่งไปแล้วเราก็จะไปอยู่แถวๆนั้นเนาะ เพราะเด็กๆก็จะไปเล่นอยู่แถวๆนั้น จนไปเจอกับลุงที่ขาย น้ำ ลุงที่ขายน้ำ เขาจะนั่งอยู่ในรอบๆข้างๆบึงเนาะ เขาก็บอกว่า วันนั้นเขาเดินไปไหนมาไม่รู้ เขาเดินมาตรงที่พี่อ้อยไปนั่งเล่นกันตรงที่ตรงพระ ที่พี่อ้อยพูดเนี่ย เดี๋ยวพี่อ้อยนึกชื่อออกแล้วพี่อ้อยจะเขียนไว้ที่ตรงหัวข้อคลิปนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่อ้อยลืมนึกชื่อไม่ออกจริงๆ ไปนั่งอยู่ตรงนั้นเขาก็ถามว่า อ้าว เด็กๆมาทำอะไรกัน ก็บอกอ๋อลุงมาเที่ยวค่ะ มาเที่ยว ที่นี่นะเขาว่าอย่างเงี้ยเป็นเด็กเป็นเล็กมากันทำไม เราก็เอ๊ะทำไมเป็นเด็กเป็นเล็กมาไม่ได้ เพราะว่า คนก็มาเที่ยวกันเยอะแยะในบึงพระรามอ่ะสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นเหมือนสวน เป็นสวนที่แบบสวยงามมากจะมีดอกไม้จะมีสารพัดเลยแล้วในบึงก็จะมีสระบัวนะคะมีบัวหลากสีเลยเยอะแยะมากมาย ลุงก็บอกว่า อย่ากลับบ้านมืดกันนักนะ ที่เนี่ยอันตราย เราก็บอกอ๋อไม่มืดหรอกลุง เพราะว่าหนูก็ เพื่อนๆอ่ะคือบอกตรงๆว่าหนีแม่มา <laughs> หนีแม่เที่ยวนะคะ ก็ที่พี่อ้อยบอกแหละวันเสาร์อาทิตย์อ่ะพอเอาเงินเข้าธนาคารเสร็จปุ๊บตอนนี้เราเป็นอิสระแล้วก็คือเรา ไปเช่าจักรยานกับเพื่อนขี่ไปบึงพระราม เช่าจักรยาน ไปกัน4คนรถ2คัน คือซ้อน คู่กันไป4 2คน4คน2คัน ก็ไปก็บอกไม่มืดหรอกลุงเดี๋ยวหนูก็รีบกลับเพราะรถต้องไปคืนเขาหนูเช่าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกนะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ลุงเขาก็แบบเดินเขาก็มองหันหลังหันหลังหันหน้าหลังแล้วก็ ลุงมองอะไรบ่อยๆอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เล่นเล่นกันอยู่สักพักไปตรงนั้นอู้พี่อ้อยเล่นอะไรเล่นซ่อนหา ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะเล่นซ่อนหานั่งคุยซื้อขนมไปนั่งกินอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนอื่นอะไปนั่งไหว้พระก่อนคือชอบมาก ชอบพระ ชอบพระ พี่อ้อยจะมีอาการเวลาเล่า พี่อ้อยชอบพระองค์นี้ เพราะว่างามมากงามท่านจะนั่งแบบเป็นสง่าเลย เป็นปางนั่งเนาะแต่ที่สุพรรณน่ะเป็นปางยืนนะคะแล้วก็ที่วัดไร่ขิงก็เป็นปางยืน แต่ว่าที่บึงพระรามเป็นปางนั่ง แล้วก็จะมีซ้ายก็จะมีลิงชูกล้วยขึ้นไปขวาก็จะมีช้างถืออ้อยชูขึ้นไปถวาย นะคะ พอเสร็จจากตรงนั้นเราก็ จะกลับ ก็เก็บถุงเก็บซองขนมไปทิ้งถังขยะพอทิ้งเสร็จเรียบร้อย ก็ชวนเพื่อนๆกลับ ก็เดินออกมาเจอลุง เดินมาเจอลุงลุงบอกรีบๆกลับกันอย่ากลับมืดมันอันตราย เราก็ ค่ะค่ะค่ะแล้วก็เราถาม ลุงน้ำขวดนึงสมัยก่อนเนี่ยน้ำ ไม่ใช่เป็นน้ำขวด พี่อ้อยพูดผิด ลุงแกขายน้ำตาลสด ใส่ถุงน้ำตาลสดอยุธยาอร่อยนะคะ ใส่ถุงเนาะซื้อน้ำตาลสดลุงแล้วก็ลุงก็ใส่ถุงให้ ก็เลยถามลุงมันมีอะไรหรอ ดูลุงแบบดูสายตาลุงแบบแปลกๆเหมือนกังวลอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ถามลุง ลุงก็เลยบอกว่า ตรงเนี้ย มันมีผู้หญิง โดดน้ำ เพราะที่บึงพระรามเนี่ยสมัยก่อนเนาะ จะลึก เพราะว่าขุดดินเอามาทำเมือง สร้างเมือง ขุดดินตรงนั้นขึ้นมาสร้างเมือง สร้างเมืองสร้างเมืองมาถมที่สร้างเมือง บึงตรงนั้นก็เลยจะลึกเขาบอกคนกระโดดน้ำตายแล้วก็ เขาชอบ แต่ละปีแต่ละปีอ่ะพอใกล้ที่ จะถึงวันที่เขาเสีย ก็จะมีคนเห็นเขาอะไรประมาณนั้น ลุงก็เลยบอกว่าอยากให้กลับกันเร็วๆอย่ากลับมืดอย่ากลับเย็นมากอะไรประมาณนั้น ก็เลยเอาค่ะค่ะค่ะแล้วก็หลังจากวันนั้นที่รู้เรื่องจากลุงแล้ว พวกพี่อ้อยไม่มีใครกล้าไปตรงนั้นเลยคือกลัว เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ อกหัก เพราะว่าตรงบึงเนี้ยจะเป็นสมัยก่อนจะเป็นบึงบัวแล้วที่น้ำตรงที่น้ำใสก็จะเห็นปลาเห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีหนุ่มสาวเขาจะมานั่งคุยกันนุ่งกันนิ่งกันอะไรกันประมาณนั้นนะ แล้วผู้หญิงอะ อกหักเพราะว่าผู้ชายเขาไปมีคนใหม่ ผู้หญิงก็เลยกระโดด ที่บึงตรงที่เขานั่งคุยกันนั่นแหละที่เขานั่งกันทุกวันทุกวันน่ะ โดดลงไปตรงนั้นน่ะ เขาบอกว่าจมหายไปเลย รอจนกระทั่งแบบ3 วัน ถึงจะขึ้นมาให้เห็น ลุงเขาบอกผู้หญิงคนนี้สวยมากเลย สวยมากๆแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมผู้ชายถึงไปมีคนอื่นอะไรประมาณนั้น อันนี้เราก็ไม่รู้เนอะไม่รู้เขา แต่พอหลังจากที่ลุงเล่าให้ฟังก็กลัวแล้วก็ไม่มีใครกล้าไปตรงนั้น ไม่มีใครกล้าไปตรงนั้นจนกระทั่ง หลังจากนั้นแล้วแบบพี่อ้อยแต่งงานมาแล้วอะ แต่งงานมาแล้วมาอยู่บ้าน แล้วก็ได้กลับไปตรงนั้น ก็เดินไปตรงนั้นไม่เหลือแล้วค่ะเขาเอาออกหมดแล้ว เขาที่ตรงนั้นน่ะ เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนไปมากจนเราจำไม่ได้ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่พี่อ้อยบอกได้คำเดียวว่าร่มรื่นมากๆตรงนู้นก็น่าเดินตรงนี้ก็น่านั่งแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เนาะเปลี่ยนไป เหมือนกับจริงๆแล้วเขาพัฒนาแล้วก็พัฒนาให้ดีเขาต้องทำให้สวยงาม ไม่ใช่ปล่อยโทรมนะคะก็ตรงนั้นก็ดูแย่ลง ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้เนาะเรื่องนี้ก็จะเป็นบึงพระรามนะคะ ส่วนพระองค์ที่พี่อ้อยพูดถึงเดี๋ยวพี่อ้อย ไประลึกชาติก่อน <laughs> พี่อ้อยยังจำไม่ได้จริงๆพี่อ้อยลืมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิป ทิ้งเอาไว้นะคะ แต่พี่อ้อยตอบเป็นสติกเกอร์เนาะตอบเป็นสติกเกอร์แล้วพี่อ้อยจะไปเปิดคลิปให้นะคะจะเปิดคลิปให้แล้วก็จะกลับไปหาน้องๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ